ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมมีต้อนรับสู่ช่อง PI Gaming นะ ตอนนี้ก็ลงคลิป ARK เหมือนเดิมนะผมแต่ว่า มันจะเปลี่ยนการทำนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนอัดแล้วเสียงมันมีปัญหานะผมผมเลยจะมาพากย้อนหลังนะครับ แล้วคลิปมันก็จะเป็นแนวคล้ายๆคลิปร้อยวันนะครับเออทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นสรุปกันนะว่า part สองมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผม แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะเดี๋ยวผมไปต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว part สามก็เดี๋ยวค่อยลงนะครับผมเดี๋ยวดูสรุป part สองก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม แล้วก็ไปดูคลิปสรุป ARK part สองเลย เปิดคลิปมานะผมก็มารอจับจระเข้จาก part ที่แล้วนะผมก็เอาสารยัดมานะ เออ แล้วผมก็มาดูว่าที่ขี่ของซาโก้เนี่ยมันใช้อะไรครับมั่งนะครับ ซีเมนต์หนังไฟเบอร์นะผม แต่ว่าผมหาซีเมนต์ไม่ได้นะก็เลยมาซื้อในตัว เอช ดี เอ็น เอ นะครับผม นี่ แล้วก็มาซื้อซีเมนต์นะครับ เจ็ดสิบห้า point เนี่ย แล้วก็มาซื้อหนังด้วยนะครับผมหนังผมก็ไม่มีเหมือนกัน และระหว่างรอจะมีคาโน่อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็กลัวเลยตอนแรกกลัวมันกินจระเข้ และระหว่างที่ผมรอจระเข้นะผมผมก็มาเจอ skin นะครับ อันนี้เป็น skin วันเกิดนะผมมันแถมมาให้นะตอนเราเกิดมานะครับ แล้วก็มาไล่ดู skin เรื่อยๆนะผมมี skin เซโกโครงกระดูกด้วย เฮ้ย skin แคนดี้เคนเอามาใส่ก่อนอันไหนอันไหนที่ผมมีผมก็มาใส่นะผมมันเพิ่มความเท่นะ skin skin กระบอง skin ขวาน skin หอกอะไรพวกนี้นะผมนี่ก็เอา skin ขวานมาใส่นะ แล้วก็เอาหอกมาใส่ด้วย เท่ดีนะครับ และระหว่างรอผมก็จับจระเข้ได้พอดีนะผมหลังจากที่เอา skin มาใส่เสร็จ มันก็ได้พอดีแล้วผมก็จะเอาจระเข้บวกคาโน่นั้น Let's go boy เลือดอะไรกัน บอยสู้ได้ไหมต้องได้นะ นะ ซึ่งแน่นอนครับว่ารายต่อไปคงต้องเป็นผมแน่นอน ไม่เหลือ แล้วก็ได้มาเกิดใหม่นะผม แต่ว่ามันมีเรื่องเหลือเชื่อขึ้นนะผม โคตรปาฏิหาริย์นะ เกมหลุดพอดีครับตอนนั้น และจระเข้ผมก็เลยไม่ตายครับ เพราะมันไม่ได้ save ให้นะครับผม ก็เลยผมก็เลยพาจระเข้มาฟาร์มใหม่อีกรอบนึงนะครับ แต่คนละตัวไม่ใช่คันนแล้วผมก็เจอดิโลด้วย ผมไปเล่นมานอกรอบนะครับผม ก่อน part หนึ่งนะ แล้วก็มาเริ่มใหม่ ทำไมดิโลผมยังอยู่นะผม เวอร์จัด แล้วผมก็มาอัพเวลจระเข้ผม ต่อไปผมก็มาจัดการในเข้จิ๋วนะ เดินมาเรื่อยๆ พอจัดการเสร็จนะผม ผมก็ไปอัพเวลจระเข้เหมือนเดิมนะ แล้วก็เอาหนังมานะ ต้องใช้หนังเยอะมากเลยนะ ผมจะ craft อานจระเข้เนี่ย เหนื่อยเหมือนกัน และอันนี้ผมก็มาให้มันสู้กับบาริโอนิกนะครับผม ตอนแรกผมก็เสียวกลัวสู้ไม่ได้นะ จริงๆตอนแรก แต่ผลก็ออกมาตามคลิปเลยนะครับ
เราก็ไปด้วยดีกว่า
แล้วผมก็เก็บหนังมานะครับผม หลังจากที่คิวบาริโอนิกได้นะครับ และเดินมาสักพักผมก็มาเจอกับที่สร้างบ้านอันใหม่นะครับผม ผมเลยก็ว่าจะมาสร้างบ้านตรงนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ตั้งแคมป์ไฟไว้ก่อน ใส่เนื้อจุดไฟ โอ้ยได้ฐานมาด้วย แล้วผมก็กินเนื้อนะครับผม และระหว่างทางผมก็เดินลอดเข้ามานี่ครับ แล้วก็มาเจอกับเอโกโนดอนพอดีนะ ผมเห็นว่ามันวิ่งได้นานนะครับ ก็เลยจับมันมาแม่มเลย แล้วก็ตีไปเรื่อยๆผม พอมันสบแล้วผมก็เอาเบอร์รี่เนี่ยยัดเลยนะครับ เบอร์รี่ม่วง แล้วพอจับนอนได้ผมก็เอานอนมาขี่เลยนะครับผม ผมก็คับที่ขี่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ แล้วกลับบ้านมาเหมือนเดิมนะครับ เอาเนื้อ และระหว่างนั้นผมก็พาพี่เคมาจัดการพาราซื้อนะครับ พาพี่เคมาเวลนะครับผม อัพ damage พี่แกมาเยอะแล้ว อัพเลือดได้ อุ้ย เกือบตาย พี่เคผมเกือบตายนะครับ แล้วผมก็ขับที่ขี่พี่เคมาได้สำเร็จนะครับผม แล้วกลับบ้านผมก็กลับบ้านมาครับ ยาเขียวนะก็เปลี่ยนยาเขียวเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้ผมขับขี่พี่เคไปแล้วนะครับผม อาจจะตัดนะ แล้วก็เอาเกียวอีโกโนดอนเนี่ยมาฟาร์มเบอร์รี่นะครับ และผมก็จะ warp ไปแดนทะเลครับ กดตรง เอช ดี เอ็น เอ นะ แล้วมันมีเลือกโซนแบบนี้นะครับ ตัวเลือกโซนแล้วจะไปไหน ผมอะจะไป ocean แต่ผมกดผิดไป Arctic ตอนแรก ไงมันไงโพนี่วะเนี่ย เฮ้ย ocean นี่ เออ เนี่ย ocean ผมมาที่นี่เพื่อมาหาเหล็กนะผม อุ้ย เจอเพลาคุนิต นกเป็ดน้ำที่จำเป็นมากๆ อยากได้ครับ แล้วผมก็มาเก็บกิจในทะเลนะครับผม เก็บ point เอาไว้ซื้อของครับ มันก็จำเป็นนะ เฮ้ย จระเข้หยุดก่อน แล้วก็ขึ้นจระเข้มาหากริดต่อนะผม ผมก็ไล่เก็บกริดไปเรื่อยๆนะผม จะได้มี point ไว้ซื้อของเยอะๆนะ ขาดแคลนของอยู่ช่วงนี้นะครับ อืม ต้องระวังด้วย ในทะเลอันตราย <coughs> ระหว่างทางมาเจอฉลามนะครับผม แล้วก็เกิดการสู้กันเล็กน้อยครับ ฉลามเป็นฉลามเอ็กซ์ครับ โคตรโหดเลย เดี๋ยวดูกันในคลิปครับว่าใครชนะนะครับผม
มาดิอ้าย พีเคผมไม่เป็นรองพี่หลามอยู่แล้ว เออ มา เอ็กเมกาโลดอน ลาพีเคผมเอาสุดไง ดีนะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ว่ายน้ำมาเรื่อยๆนะผมมาหาเหล็กนะครับ แล้วยังหาไม่เจอสักที ผมเลยจะหาเกาะที่มันแบบว่าขึ้นได้นะผม แต่มันก็ขึ้นไม่ค่อยได้หลายเกาะเลย เออ แต่ว่าผมมาเจอเกาะเนี้ยที่มันขึ้นได้นะ แล้วก็เขาจะขึ้นมาหาเหล็กนะผม และมันมีเหล็กอยู่จริงด้วยฮะ ผมขึ้นไปดูมาแล้วนะครับผม แล้วก็ขอจบคลิปเรื่องนี้ครับผม เจอกัน part